สวัสดีครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับ ลมหนาวแรกแห่งปีเริ่มจะมาแล้วครับ วันนี้มาอ่านคอมเมนต์เพลงขวัญเอยขวัญมานะครับ ของศิลปิน PALMY ความคิดเห็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่านะครับ เรียงตามความนิยม มามาครับมาเรามาอ่านคอมเมนต์แรกกันครับ คอมเมนต์แรกครับ นี่แหละคำว่าแม่ ความรักของแม่ ลูกจะเจ็บปวดเท่าไหร่ แม่เจ็บปวดมากกว่าหลายล้านเท่า โอ้โห อันนี้คงจะเป็นเรื่องจริงครับ คนต่อไปครับ ในประเพณีแต่งงานทางภาคอีสาน พาขวัญ ฝ้ายผูกแขน และไข่ไก่สำคัญมากๆ ไข่ไก่จะเป็นเหมือนการทำนายชีวิตคู่ของบ่าวสาวว่าจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปหรือไม่ ส่วนมาก การซ่อนขวัญ ซ่อนนี่คือการใช้สวิงไปช้อนนะครับ อันนี้อันนี้ผมแปลให้เพิ่มเติมนะครับ ใช้กับเหตุการณ์ที่ผ่านมา เขาบอกว่าดูแล้วจะร้องไห้ครับ ต่อไปครับ ผมเป็นคนที่ยากจะกดไลค์ถ้าไม่เจ๋งจริงๆ ยากนะที่ผมจะกดไลค์สักเพลง บางเพลงก็ปั่นกระแสใน YouTube เหมือนดูถูกหูคนฟัง แต่เพลงนี้เพราะทั้งคำร้อง ดนตรีเหมือนฟังบทกวี สมัยนี้หาฟังยาก เพลงละมุนหู นี่สิเพลง คนต่อไปครับ คบกันมา สิบเอ็ด ปี ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน อยู่มาวันหนึ่งมาบอกเลิก โอ้ เสียใจด้วย อันนี้กอดครับกอด ต่อไปครับ เคยมีอาการแบบนางเอกเลยค่ะ ต่อไปครับ เคยมีอาการแบบนางเอก เอ็ม วี เลยค่ะ เรากับแฟนไม่เคยทะเลาะกันเลย มีแต่เสียงหัวเราะกับรอยยิ้ม และกำลังใจให้กัน เราช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว และเราก็คิดว่าเขารักเรามาตลอดระยะเวลา ห้า ปี เรารักกันดีจนก่อนวันที่ผู้ใหญ่จะมาคุยเรื่องแต่งงานกัน คืนนั้นเราไปเจอแฟน นอนคุยอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง พร้อมกับคำพูดที่บอกว่า ถ้าเขารักเรา เขาคงไม่มากับผู้หญิงคนนี้ ตอนนั้นมันเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ พูดอะไรไม่ค่อยออก เข่าอ่อน ขวัญกระเจิดกระเจิง ไม่รับไม่รู้ไม่มีแต่น้ำตา ได้แต่ตาค้างนอนมองเพดานไม่กินข้าวอยู่สามวันสามคืน ไม่เรียกว่าช็อกได้หรือเปล่า จนวันหนึ่งเราได้ยินเสียงเพลงความเจ็บปวดของ PALMY เรานอนฟังอยู่สักพักหนึ่ง ถึงได้สติ ปล่อยโฮลุกมา กินข้าวทั้งน้ำตา จำได้ว่ากินไปสองคำเท่านั้นแหละ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าต้อง move on โอเคครับ อันนี้สุดยอดมากครับ ก็ขอเป็นกำลังใจครับ การไม่กินข้าว สามวันสามคืนเนี่ยอาจจะให้เสียชีวิตได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เตือนแต่ว่าในทางการแพทย์นะครับ ขอบคุณมาก ต่อไปครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์ภาษาอังกฤษนะครับ The เอ็ม วี is about Thai recent uh, ceremony the belief everyone have good spirit like an angel named ขวัญ to protect themselves since they born and then they was emergency bad or shocking situation that mean ขวัญ is gone so target the ceremony of finding ขวัญ to come back to the lady in เอ็ม วี เอาแปลง่ายๆครับ ขวัญกลับมาหาเจ้าเด้ออีนางเอ้ย โอเคครับ ก็คงจะแปลได้ประมาณนี้นะครับ ไปครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ นึกถึงตอนแต่งงาน แต่งเสร็จคืนที่สามเจ้าบ่าวหาย จนถึงตอนนี้ สิบเจ็ด ปีแล้ว รู้อีกทีว่าเขามีครอบครัวใหม่ มีลูกแล้วสองคน แล้วก็มารู้ว่าเขาทำลูกสาวอบต.ชื่อดังท้อง เขามาแต่งให้เสร็จเสร็จ แล้วก็ทิ้ง จำได้ว่านอนมองพวงมาลัยบ่าวสาวเหี่ยวๆอยู่คนเดียว พอฟังเพลงนี้ ภาพนั้นก็กลับมาชัดอีกครั้ง ช่วงนี้ขวัญหายจริงๆ โอ้โห อันนี้มาขวัญเอ๋ยขวัญมาครับ คนกดไลค์ในคอมเมนต์นี้ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม คนนะครับ ต่อไปครับ ขอบคุณที่ทิ้ง เพราะคนที่ไม่ดีได้ออกจากเราไป แล้วก็ให้คุณค่าความสำคัญกับตัวเองเยอะๆ การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือทำชีวิตของเราให้มีความสุขมากที่สุด คนไม่สวยไม่หล่อก็ต้องทำให้สวยรอ สวยหล่อจนเขาต้องเสียดาย คนที่ไม่รวยก็ต้องทำตัวเองให้รวยจนมันเสียดาย การแก้แค้นที่ดีที่สุดของเราคือมีชีวิตที่ดีที่สุดมากกว่าตอนที่อยู่กับคนคนนั้น แม่อันนี้ร้ายกาจครับ โอเคครับ ขอให้สวยรวยหล่อทุกคนที่ฟังคอมเมนต์ครับ ต่อไปครับ คำว่าแม่ อันนี้เป็นสติกเกอร์น้ำตาไหลรัวๆ คนต่อไปครับ เคยมีแฟนเป็นคนศรีสะเกษครับ คบกันมาสี่ปีได้มีโอกาสไปเที่ยวบ้านของเขาประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง เพราะพวกเราไม่ค่อยมีเวลาทำแต่งงานกันทั้งคู่ รู้สึกรักครอบครัวของเขาแล้ววิถีชีวิตของคนที่นั่น เคยลงไปในบึงหรือหนองน้ำนี่แหละ ไปช่วยเขาจับอวนหาปลา ทั้งๆที่แฟนรู้ว่าช่วงนั้น ในพื้นที่มีโรคฉี่หนูระบาด เขาก็เตือนแต่ผมก็ลง คิดแล้วก็คิดถึงครอบครัวของเขานะครับ ถ้าเขาแวะมาฟังเพลงแล้วเลื่อนมาเจอคอมเมนต์ของผม ผมก็อยากจะบอกเขาว่าคิดถึงเสมอ หันมาก็จะเห็นผมยืนอยู่ที่เดิมนั่นแหละ ทั้งขวัญและหัวใจก็อยู่ที่เขา โอ้โห มันช่างฟังแล้วนึกภาพตามมันหล่อเลยพ่อหนุ่มเอ้ย คนต่อไปครับ อ้อเดี๋ยวก่อนครับ รู้สึกว่ามิวสิกวิดีโอของ PALMY นะครับ ในเพลงนี้เนี่ยจะถ่ายทำอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษด้วยแล้วครับ โอเคครับ ต่อไปครับ เป็น เอ็ม วี ที่เห็นทีเซอร์เหมือนจะตลก แต่กลับเศร้า อบอุ่น ลึกซึ้ง ชอบการที่นกบินข้างบนนางเอกตลอด รายละเอียดดีนะ โอเค อันนี้ต้องขอบคุณทีมงานครับ ที่มีงานดีๆให้เราได้ชมได้ฟังนะครับ อ่า คนต่อไปครับ ณ ตอนนี้มันเศร้าแบบนี้เลย เศร้าไปหมด ไม่มีเขาแล้ว มันก็เหมือนชีวิตนี้คงไปต่อไม่ได้ มืดมนมองเห็นทางออก เราคบกันมาห้าปี อยู่ๆ เขาก็มีอีกคนเข้ามา คบซ้อนมาสองปี จุกมาก กินไม่ได้ นอนไม่หลับ จนเราต้องเป็นคนเดินออกมาเอง หันหลังให้กับทุกเรื่องที่ผ่านมา ตอนที่ผ่านมาสิบปีกว่าแล้ว อ่า ตอนนี้ผ่านมาสิบกว่าปีแล้ว มันยังจำได้ไม่เคยลืม แต่ก็ต้องขอบคุณเขาทั้งคู่ ตอนนี้ชีวิตเราสดใสขึ้นเยอะ ดีกว่าเดิมเยอะ เรามีโอกาสได้เจอคนที่ดีๆ เขาไม่เคยทำให้เราต้องมานั่งจิก นั่งระแวง อยู่ด้วยกันแบบสบายใจ ซึ่งเราก็ชอบแบบนี้มาก ขอบคุณเรื่องราวในอดีตที่ผ่านเข้ามา ขอบคุณเขาทั้งสองคน โอ้โห สุดยอดมากครับ สิ่งที่ผ่านมานะครับ ผิดก็เป็นครู ถูกก็เป็นครู ก็ผ่านมาแล้วผ่านไปครับ เป็นสิ่งที่ดีครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ สังเกตอีกมุมแม่นางเอกแสดงได้ถึงมาก คนนี้สุดยอดจริงๆทั้งแม่ทั้งยายเลยนะครับ ผมว่าสุดมากครับ เดี๋ยวก็ขำ เดี๋ยวก็เศร้า คอมเมนต์นี้มา สงสัยจะตรงใจกับคนที่อ่านคอมเมนต์ครับ มีคนกดไลค์คอมเมนต์คอมเมนต์นี้นะครับ ตั้ง สี่พันหนึ่งร้อย คน คนคอมเมนต์ในคอมเมนต์ย่อยลงไปอีก หนึ่งร้อยห้า คอมเมนต์ครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ เพลงนี้เหมือนเพื่อนเราเลย คบกับแฟน แปด ปีตั้งแต่เรียนมัธยม เรียนจบป.ตรี ต่อป.โท แฟนได้ไปเมืองนอก เพราะสอบได้ทุนและเพื่อนห้องเดียว และเพื่อนเรียนโทไม่จบ อ๋อ และเพื่อนท้อง เรียนโทไม่จบ แฟนมันบอกให้รอ สุดท้ายไปแต่งงานกับคนอื่น มันร้องไห้จนนิ่งไปเลย นิ่งไม่พูดไม่คุยไม่ทำอะไรข้าวไม่กิน จนตอนนี้เรื่องผ่านมาสิบกว่าปี มันก็ยังไม่หายยังคงนั่งนิ่งๆ ไม่คุยกับใคร เป็นบ้า ที่รักษาไม่เคยหาย โอ้ อันนี้ส่งกำลังใจครับ กอดครับ กอด ขอให้ขวัญเอ่ยขวัญมาเหมือนดังเพลงนี้นะครับ อ่ะ คอมเมนต์ต่อไปครับ มาเป็นกำลังใจให้มาริจะร้องตามเลย เพราะเพลงก็เพราะ เอ็ม วี ก็ดีมาก โอเคครับ อันนี้มีคอมเมนต์น่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ Her voice is so soothing I can listen to this song with about reading the uh, English sub and enjoy it love อ่า เขาน่าจะบอกประมาณว่าเพลงนี้เนี่ยมันฟังแล้วนุ่มหู เป็นเพลงที่เขาอ่านซับไตเติลนะครับ อยู่ข้างล่างแล้วก็รู้สึกสนุกตามครับ Love ครับ love ครับ อ่า เอาสุดท้ายครับ ต่อไปครับ คอมเมนต์สุดท้าย ไปรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนสุรินทร์ ตอนแรกก็คุยเล่นๆ พอนานวันเข้า มันก็กลายเป็นความรัก แต่เพราะความแย่ของผมเองทำให้เขาต้องออกไปจากชีวิตของผม ดู เอ็ม วี แล้วก็นึกถึงจังหวัดศรีสะเกษ ครั้งหนึ่งเคยไปแวะทานข้าวด้วยกัน แล้วก็เลยไปเที่ยวที่โขงเจียม ตอนนี้ผมก็ยังไม่กล้าที่จะกลับไปอีก หวังว่าสักวันหนึ่ง เมื่อทำใจได้จะกลับไปจังหวัดนี้อีกสักครั้งนะ ถึงวันนี้เธอจะบล็อกผมทุกอย่าง ทุกทาง ผ่านมาหลายเดือนแล้วไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงหนูเลยนะ คิดถึงจอยนะ เจ้าตัวแสบของพี่ โอ้โห คอมเมนต์นี้ได้ฝากไว้ มันบาดเหลือเกินครับ อ๋อ โอเคครับ ก็เพลงนี้เป็น อ่า มิวสิกวิดีโอที่ใช้จังหวัดศรีสะเกษในการถ่าย ผมว่าศรีสะเกษเป็นเมืองที่โรแมนติกนะครับ อ่ะ เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวศรีสะเกษครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่มาเข้ามาชม เข้ามาฟัง อ่าอ่านคอมเมนต์ ของผม ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจสำคัญที่สุดครับกด Subscribe ชวนเพื่อนมาฟังและก็กด Subscribe ด้วยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวคอมเมนต์หน้าอยากฟังเพลงอะไรเพลงไหนดีเพลงไหนดังเพลงไหนที่ทุกคนอยากฟัง ขอมาครับผมจะเอาคอมเมนต์มาอ่านให้ทุกคนฟังสำหรับวันนี้ สวัสดี ขอบคุณครับ